สวัสดีครับลุงจักพายาวสิพาพี่พาน้อง
นี่ก็เป็นชุมชน ที่อยู่ติดกับชลบุรีนะครับ
มาชมขบวนฟ้อนรำสวยงามนะครับ งานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปีพ.ศ. 2568 นะครับ
ท่านที่อยู่ด้านหน้ากรุณาถอยนิดนึงครับพอดี
ครับช่วงเวลาจากนี้ไปก็สิได้รับชมขบวนฟ้อนรำสวยงาม
นางรำเขาขบวนใหญ่นะครับเขาขยายขบวนเราขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ของโรงเรียนบ้านศรีเจริญทองนะครับ
ให้น้องเขาได้ขยายขบวนเนาะ
แล้วก็สิมีบ้านกรอกสแกบ้านธรรมรัตน์ในนะครับ
พิธีเทิดไทยองค์ราชันนะครับมีธงชาติธงตราสัญลักษณ์
ติดตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านห้วยตะปอกนะครับ
ในหลวงพระราชินีนะครับ มีธงตุงนะครับ
แล้วก็ปิดท้ายรายการด้วยขบวนฟ้อนรำสวยงาม
แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ ของชุมชนพื้นที่ที่เจริญทองฝากคุณหนูคุณน้องเข้าร่วมสืบสานประเพณีด้วย
ของโรงเรียนบ้านร่มโพธิ์ทองนะครับส่วนสีงามซ้ำใดนะครับ
การละเล่นโบราณนะครับ
ไปชมพร้อมกันเลย
มีการขี่ม้ามีการเล่นว่าวนะครับ มีการเล่นฮูลาฮูปขี่ตัวชักกระโยกนะครับ แต่แกลากนี่แกลากของดีของแกนะครับ แม่คุณหนูตัวนิดเดียวนะครับแต่รำสวยมากครับ ความภาคภูมิใจของตัวเขาเองครอบครัวเขานะครับ ได้มีส่วนร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ไล่ระดับไหลเลยครับเนี่ยฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่อบตด้วยนะครับ บริการน้ำท่าไม่ขาดสายเลยนะ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะครับ แต่พวกเราก็ได้มาร่วมสืบสานประเพณีอันยิ่งใหญ่นะครับ หนึ่งในที่ ขออนุญาตลำลาออกไป จากหน้า เวทีกองอำนวยการเลยนะครับขอทางให้คุณน้องๆด้วยนะครับ ด้านโน้นนะ ขอบพระคุณคุณยาดาบุญศรีนะครับขอบพระคุณท่านคณะครูจากโรงเรียนศรีเจริญทอง ขอบคุณเป็นอย่างสูงคณะกรรมการสถานศึกษา และขอบใจน้องๆนะครับมาร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของเราครับ น้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านศรีเจริญทองครับผม โรงเรียนบ้านกรอกสแก มาแล้วครับ ผู้ถือป้ายยิ้มสวยงามนะครับ อย่างเหมาะสมนะครับ นำโดยท่านผู้อำนวยการนิชมาศอาจวิไลนะครับ ท่านผอ.ดาวนะครับท่านนิชมาศอาจวิไลนะครับ และคณะคุณครูโรงเรียนบ้านกอกสแกครับ วังหินถ้าพร้อมแล้วช่วยขยับเร็วนิดนึงครับวังหินครับ วังหินช่วยขยับเร็วอีกนิดนึงนะครับ ให้กอกสแกเลื่อนเข้ามาครับเชิญเลยนะครับวังหินครับ อะไรไม่ว่าขอให้ม่วนไว้ก่อนนะหมู่บ้านนี้นะ <laughs> ท่านสต.ทวีสาธุชาติยินดีต้อนรับด้วยครับมาด้วยนะ ตะเลืองมาไหมตะเลือง โอ้โย <laughs> โอ้ แน่นอนจริงๆครับนางไหกองสแกครับ ท่านผอ.นิชมาศอาจวิไลนะครับนำทีมเข้าร่วมสืบสานประเพณีครับ ท่านผู้ช่วยโอผู้ช่วยโอนี่อยู่หมู่ไหนครับ <laughs> แน่นอนจริงๆมาดูลูกสาว อ๋อลำได้สนุกสวยงามนะครับบ้านกอสแก ม่วนหลายเด้อ เราสืบสานเราให้คุณหนูคุณน้อง เขาได้ซึมซับวัฒนธรรมท้องที่ท้องถิ่นเขานะครับ เขาได้รู้ culture รู้เอกลักษณ์ รู้วัฒนธรรมบ้านเมืองของเขานะครับ นี่ความภาคภูมิใจนะครับนี่ได้มาเป็นตัวแทนของโรงเรียนรำสืบสานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดฉะเชิงเทราครับ น้องๆโรงเรียนบ้านกอกสแก ด้านหลังขอบคุณด้วยชุมชนบ้านกอกสแกนำโดยท่านผู้ใหญ่หนูวีเสียงล้ำนะครับ คณะกรรมการหมู่บ้านและพี่น้องเราบ้านกอกสแกครับ <laughs> ไอคนทำท่าหวานแหไม่ใช่คนแปลกที่ไหนนะครับเขาคือผู้ใหญ่บ้านบ้านกอกสแกครับ เดี๋ยวแกจะขึ้นไปตามบั้งไฟนะครับสักหน่อยครับ ลำได้อ่อนช้อยสวยงามนะครับ คุณหนูคุณน้องโรงเรียนบ้านกอสแก เอาปรบมือให้ลูกหลานบ้านเรานะครับ ขอบคุณครับโรงเรียนบ้านกอสแกนะครับนำโดยท่านผอ.นิชมาศอาจวิไลครับ คณะครูคณะกรรมการสถานศึกษา และข้างหลังนี่น่าจะได้คะแนนเพิ่มหรือเปล่านะครับ พี่น้องชุมชนบ้านกอสแกไม่ได้ส่งหมู่บ้านเข้าร่วมแต่วันนี้มาเข้าร่วมกับนักเรียนโรงเรียนบ้านเกาะแกครับ นำโดยท่านผู้ใหญ่หนูวีเสียงล้ำท่านอบต.ทวีสาธุชาตินะครับ เป็นในหลวงและพระราชินีนะครับมีตรงตราสัญลักษณ์ในหลวงพระราชินีนะครับ ต่อมาด้วยขบวนนางรำนะครับ ใส่เสื้อ สีไทยเทิดไทยองค์ราชันมาเลยนะครับ ธรรมรนัยของท่านผอ.อัจนาศรีใสครับ และทีมงานคณาจารย์ครูบาอาจารย์โรงเรียน บ้านธรรมรัตน์ในครับ เชิญเหล่านางฟ้านางสวรรค์เชิญครับ มีเอ็กเซสซอรี่เตรียมมาด้วยไม่ธรรมดาแน่ครับโรงเรียนนี้ครับ ธรรมรัตน์ใน น่าจะมีอะไรดีๆโชว์ให้ดูครับ เสริมมวลม่วนนะครับของโรงเรียนบ้านธรรมรัตน์ใน ต้องขอขอบคุณด้วยท่านผอ.อัจนานะครับศรีใส คณะครูคณะบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านธรรมรัตน์ในครับ ท่านคณะกรรมการสถานศึกษา คุณหนูคุณน้องที่มีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของบ้านเราครับ น้องๆจากโรงเรียนธรรมรัตน์ใน หนึ่งในความภาคภูมิใจของซิกเนเจอร์ หนึ่งในความภาคภูมิใจของ วิถีชุมชนแห่งนี้ครับ มวนซื่นโฮแซกันไปนะครับ ศักยภาพของโรงเรียนบ้านธรรมรัตน์ในครับ ขอบคุณที่มีส่วนร่วมสืบสานประเพณีที่ดีงามของบ้านเรานะครับ ขอทางให้น้องๆด้วยนะครับ ด้านหน้าครับ ขอทางให้น้องๆด้วย ผ่านสายตาท่านที่มาร่วมชมร่วมให้กำลังใจนะครับ ร่วมสืบสานประเพณีด้วยกันครับ โรงเรียนบ้านกอก โรงเรียนบ้านธรรมรัตน์ในครับ โรงเรียนที่ 6 นะครับ ต่อไปเป็นโรงเรียนที่ 7 นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอัญจนาศรีใสคณะครู บุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านธรรมรัตน์ในครับ ขอบคุณขอบใจคุณหนูคุณน้องที่เป็นส่วนหนึ่งได้สืบขอบคุณครับ เอาขยับปรับเข้ามาครับ น้องๆจากโรงเรียนบ้านห้วยตะป่อครับ ธงตราสัญลักษณ์ครบถ้วนนะครับ มีธงชาติไทยนะครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ นี่แหละครับ เป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมร่วมกันครับ จังหวะม่วนๆนะครับ จะลำลาแล้วนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงท่านผอ.ประหยัดอ้อมชมพูนะครับ คณะครูโรงเรียนบ้านห้วยตะปอก คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครอง ชาวห้วยตะปอกเรา และที่สำคัญที่สุดคุณหนูคุณน้อง จากโรงเรียนบ้านห้วยตะปอกนะครับด้วยความภาคภูมิใจของเขานะครับ โดยการรักษาซอฟต์พาวเวอร์ ของคนชุมชนอีสานแห่งนี้นะครับ โรงเรียนบ้านห้วยตะปอกครับ ร่มโพธิ์ทองของท่านผอ.ประสิทธิ์ขวัญนอน ชื่อนี้ขายกินได้เสมอครับ วันนี้มาในธีมสีส้ม ท่านผอ.ประสิทธิ์ขวัญนอนครับ เปิดท้ายโรยทางมาในธงชาติ เอา ไปยังไงเนาะ จังไดกัน สบายดีอยู่ครับเขาให้มาซอยงาน อ๋อ อ่อนช้อยสวยงามและพร้อมเพรียงนะครับ โรงเรียนบ้านร่มโพธิ์ทองนะครับของท่านผอ.ประสิทธิ์ขวัญนอน คณะครูบาอาจารย์โรงเรียนบ้านร่มโพธิ์ทอง นะครับ พร้อมทั้งพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านร่มโพธิ์ทองโอ้วันนี้มาให้กำลังใจลูกหลานคับคั่งเลยครับร่มโพธิ์ทอง ท่านสบต.ทองศูนย์แก้วแก่นคูณนะครับท่านผู้ใหญ่ประพันธ์หนูดำท่านผู้ช่วยนะครับ เห็นครบหน้าครบตากันเลยนะครับ ต้องถือแรงผอ.ดอกคอกไปด้วยเหรอ <laughs> แล้วที่เขาต้องมาถือแรงกันต่อโอเคโอเคครับ <laughs> คนมันมีพวก <laughs> ต้องถือแรงผอ.พงศักดิ์ ผลบุพบด้วยโอ้เอา <laughs> ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคอกเกิด นี่ครับผู้บริหารโรงเรียนต้องอย่างนี้ครับ <laughs> ร่วมม่วนร่วมซื่นร่วมสนุกสนานกับลูกกับหลาน มา อย่าลืมเรียกรองปองเต้นด้วยนะครับแกชอบ <laughs> เครื่องแต่งกายสวยงามนะครับท่าเต้นพร้อมเพรียงอ่อนช้อยนะครับ คุณหนูคุณน้องตัวแทนจากโรงเรียนบ้านร่มโพธิ์ทอง ถ้ายิ้มสักนิดจะสวยที่สุดเลยอันนั้นแหละ โอเค มีสลับจังหวะด้วยนะครับร่มโพธิ์ทอง ร่วมสืบสานฮีต12 คอง 14ของวิถีของเราชาวไทยวิถีของเราชาวไทยอีสานครับ เดือนอายเดือนยี่บุญปริวาสเดือน3บุญข้าวจี เดือน4บุญพระเวทเดือน5บุญสงกรานต์เดือน6เดือน7ร่มโพธิ์ทอง
ครับกับผ่านไปนะครับสำหรับขบวนฟ้อนรำสวยงามของโรงเรียนบ้านร่มโพธิ์ทองนะครับ
ขอบพระคุณท่านผอ. ประสิทธิ์สังวรนะครับขอบพระคุณคณะครูบาอาจารย์โรงเรียนร่มโพธิ์ทอง
สำหรับช่วงนี้ลุงจักรพายาวก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ
ท่านคณะกรรมการสถานศึกษาผู้นำชุมชนนะครับ พี่น้องเราชาวร่มโพธิ์ทองมาให้กำลังใจเชียร์ลูกเชียร์หลานด้วย
คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
น่าจะเป็นกองเชียร์ที่มากที่สุดแล้วนะครับร่มโพธิ์ทอง ขบวนลง